สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากสนามบินแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้นะคะ ซึ่งสนามบินแห่งนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับคอนเทนต์ในวันนี้ แล้วถามว่าเอาสนามบินมาลงทำไม ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็แค่คิดถึงสนามบินไม่ได้ไปเยี่ยมชมสนามบินว่าณตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง คิดถึงค่ะ คิดถึงสนามบิน แต่สิ่งที่นงเยาจะพามาเยี่ยมชมในวันนี้ก็คือนวนิยายค่ะ นงเยาได้ไปดูตามชั้นนวนิยายนะคะ แล้วมันมีสิ่งที่สังเกตอยู่อย่างหนึ่งค่ะ สิ่งที่สังเกตได้นั่นก็คือนวนิยายที่มันเป็นอมตะ อมตะยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อมตะ อยู่ยงคงกระพัน ฟันไม่เข้าแทงไม่เข้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เริ่มต้นที่เล่มนี้ก่อนเลยค่ะ มีชื่อเรื่องว่าไผ่แดงนะคะ เป็นผลงานการเขียนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชค่ะ ตีพิมพ์ออกมาครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ และดิฉันก็เชื่อว่าหลายๆท่านยังไม่เกิดแน่นอน เล่มต่อมานะคะ ชื่อเรื่องว่าฉากญี่ปุ่นค่ะ เป็นผลงานการเขียนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเหมือนกันค่ะ ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้านะคะ ของเขาดีจริงค่ะ พิมพ์ที สามพัน เล่ม ต่อมาหลายชีวิตนะคะ ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเหมือนกันค่ะ เล่มนี้นงเยาว์อ่าน อ่านหลายรอบเลยค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสนุก อ่านไปหดหู่ไปค่ะ เพราะเป็นโศกนาฏกรรมของคนบนเรือลำหนึ่งนะคะ มาต่อกันที่สายโลหิตค่ะ นวนิยายเล่มนี้เอามาเอ่อทำเป็นละครด้วยนะคะ ตอนนั้นคุณสอนรามคุณสุวนันท์ค่ะ แสดงเรื่องสายโลหิต ที่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเพลงประกอบละครสายโลหิตค่ะ อันนี้เพราะจริงยืนยันการันตี เรื่องนี้นะคะ น่ารักมากเลย เรื่องนิกกับพิมพ์ค่ะ คนเขียนเนี่ยเขาบรรยายได้ดีมากเลยค่ะ เป็นการบรรยายถึงสุนัขสองตัวที่ชื่อนิกกับพิมพ์นะคะ แบบแทนใจได้แบบ โอ้ยน่ารัก ต้องไปหาอ่านนะคะ ถ้าแบบว่าใครยังไม่เคยอ่านนงเยาแนะนำเลยค่ะ นิกกับพิมพ์ค่ะ นวนิยายที่น่าสนใจมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ผู้เขียนแต่ละคนเขาก็จะมี character ที่แตกต่างกันไปค่ะ แต่ถ้าท่านใดได้อ่านนะคะ ก็จะแบบว่าอืมตกเข้าไปในห้วงของนวนิยายแห่งนั้นประหนึ่งตัวเองเป็นตัวละครหนึ่งในนั้นเลยนะคะ มีส่วนร่วมกับความรู้สึกของผู้เขียน นงเยาขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของนงเยานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ